อ่ะ ผมขอเอานอนกับเวสต์แฮมนอนเวสต์แฮมเปิดใบเดียวเลยแล้วกันแต่ขอแมนยูกับลิเวอร์พูลขอเน้นหน่อย
เออ อ่า
โอเค Arsenal กับเวสต์แฮมในศึกลอนดอนดาร์บี้แมตช์ในนัดนี้นอนจะเก็บชัยได้หรือไม่ผมหยิบแล้วนะ
เออผมนิดเดียวนิดเดียวเนี่ย
จ๊ะ
เปิดไปยัง
เปิดแล้วทำไม
เออในระหว่างคุณคือผมอยากพูดถึง Arsenal นิดนึงว่ะ
อ่ะว่ามา
ผมดูอยู่ผมดู Arsenal นิวคาสเซิลอยู่ เอาไม่เป็นไรคุณเปิดไปก่อนแล้วเดี๋ยวผมค่อยพูดดีกว่า
อ่ะโอเคอ่ะ
โอเคคุณเปิดเลย
นอนได้6ถ้วย มาทรงดีแล้ว เวสต์แฮมจะมีโอกาสเก็บชัยในนัดนี้ได้หรือไม่ โอ้โหไม่อยากใช้ไพ่ใบนี้เลยอ่ะ สับใหม่อีกที เวสต์แฮมจะมีโอกาสเก็บชัยในนัดนี้ได้หรือไม่ โอ้โหชัดเจน
โอเค
Tower Arsenal ได้6ถ้วย6 ถ้วยความหมายของเขาคือ
เออ
การ happy อ่ะการแบบเหมือนไพ่ใบนี้ความหมายจริงๆอ่ะ6ถ้วยคือการระลึกถึงความหลังอันหอมหวานแล้วก็เขาเรียกว่าเต็มไปด้วยความลันลามีความสุขเหมือนได้กลับบ้านเก่าแล้วมีความพร้อมที่ดีเหมือนเขาเรียกว่าไงอ่ะ ทีมได้กลับรังแล้วฟอร์มอันสดใสน่าจะมีพลังงานที่ดีส่วนเวสต์แฮมได้ไพ่ The Tower ไพ่ The Tower นะครับความหมายของเขานะถ้าก็คือถ้าไพ่แย่ที่สุดในสำรับไพ่ทาโร่เลยนะคุณเทียน
อืม
คือไพ่ใบนี้เนี่ยแหละ
เรียบร้อย
<laughs> อ่ะ จะเปิดผลเสมอไหมอ่ะ
ร้องดิร้องร้อง
สักนิดนึงแล้วกัน สักนิดนึงแล้วกัน โอกาสที่ Arsenal และเวสต์แฮมจะผลลัพธ์จะเสมอมีโอกาสมากน้อยเพียงใด ไฮโลแฟน ไพ่ก็ไม่แย่นะไพ่ใบนี้ โอกาสเดียวนะโอกาสเดียวนะที่เวสต์แฮมจะมีแต้มไป ที่บ้านเขาเนี่ยมีอยู่อย่างเดียวเลยคือ ต้องมีกรรมการช่วย
เฮ้ยงั้นเลยเหรอ
ต้องมีกรรมการช่วยในนัดนี้ เวสต์แฮมถึงจะมีแต้มอย่างมากสุดแค่1แต้ม ถ้าดูตามหน้าไพ่ผลลัพธ์ Arsenal น่าจะเก็บชัยในนัดนี้ไปได้